วันนี้หนูรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นตัวแทนนักเรียนในการกล่าวแสดงความรู้สึกในวันนี้ค่ะ หนูต้องขอขอบคุณคุณครูทุกท่านที่คอยอบรม คอยดูแลพวกเราตลอดมา แม้ในบางครั้งพวกเราอาจทำตัวไม่ดี ไม่เชื่อฟัง ต้องกล่าวขอโทษคุณครูทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าหากไม่มีคุณครูทุกท่าน ที่คอยตักเตือน คอยสั่งสอน ก็ไม่มีพวกเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา ขออภัยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นมิตรภาพดีๆ คอยช่วยเหลือ คอยดูแลกันตลอดมา และสุดท้ายนี้หนูขอขอบคุณสถานที่แห่งนี้ โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ ที่ทำให้พวกเราทุกคนได้มาเจอได้มารู้จักกัน ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาดีๆตลอดมา ขอบคุณค่ะ